มีความรักมิติที่เท่าไหร่ อาตมาตอบอย่างเป็นวิชาการเลยอาตมามีความรักมิติที่8กำลัง8ไปเรื่อยๆถ้าอาตมามีความรักมิติที่9ก็มิติพระพุทธเจ้า มิติที่8ก็พระโพธิสัตว์ระดับ8ตอนนี้อาตมามีความรักในระดับ7ไปแล้วแล้วก็กำลังเป็น8สะสมความรักระดับที่8ไป อยากรู้ความรักระดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปอ่านหนังสือความรัก10มิติ วันนี้ขอผ่านไม่ขยายความไม่นำมาพูดถึงหรอก เขาก็ขึ้น ตัวหนังสือให้บ้างอินเสิร์ตให้บ้าง ก็ดูตัวหนังสือไปพลางอ่านให้ฟังตัวชื่อมันกันแล้วกัน ที่1กามนิยมหรือเมถุนิยม2พันธุนิยมหรือปิตะปุตาปุตตาปิตะปุตตานิยม3ญาตินิยมหรือโคตรนิยม โคตรนิยม4สังคมนิยมหรือชุมชนนิยม5ชาตินิยมหรือรัฐนิยม6สากลนิยมหรือจักรวาล7เทวนิยมหรือปรมาตมัน8อาริยนิยมหรืออเทวนิยม หรือจะเรียกนิพพานนิยมก็ได้อ๋อนิพพานนิยมตัวอัน9 9นิพพานนิยมหรืออรหันต์10พุทธนิยม
พุทธภูมิ
หรือโพธิสัตวภูมินิยม นี่คือ ขั้นตอนของความรักมิติต่างๆซึ่งอันนี้ก็อาตมาก็เขียน เรื่องความรัก10มิตินี้ตั้งแต่พ.ศ. 17เทศ ไม่ได้เขียนไม่ได้ร่างไว้ก่อนเลยอันนั้นอันเนี้ยความรัก10มิติเนี่ย จะไปเทศจะเทศเรื่องอะไรดีเทศไปก็เดินทางไปโอ้มันก็ขึ้นมา10มิติเลย เทศอยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับวิทยาลัยครู อยู่เชียงใหม่ทั้งสองที่ เทศกันนี้ที่นี่แล้วเสร็จก็เลยโอ้ดีจังเลยก็เลยไปเทศอีกเอาความรัก10มิติไปเทศอีกที่ วิทยาลัยครูอีก ก็เลยเป็นสองความรัก10มิติเนี่ยที่เทศ เขาก็เก็บคำเทศมาถอ
ถอดเทป
ดเทปออกมา
มาลง
แล้วก็มารวมกันพิมพ์เป็นหนังสือความรัก10มิติ โดยเอาสองเวอร์ชั่นที่ไปเทศสองแห่งเนี่ย มาบันทึกไว้ พิมพ์ไปอยู่ไม่รู้ตั้งแต่ตั้งครั้งที่10กว่า10ครั้ง20ครั้ง นะพิมพ์นะอาตมาก็เห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะเอามารวบรวมทั้งสองอันนี้นะมาทำให้เรียบเรียงรวบรวมให้เป็น10อาตมาก็เลยเอามารวมมาทำให้กระชับขึ้น จากบรรยายนะมาเป็น เขียนใหม่เป็นความรัก10มิติเล่มใหม่อีกเล่มหนึ่ง ที่พิมพ์ออกไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่คือเรื่องของความรัก10มิติ เข้าใจดีๆอาตมาให้เรียนใน มัธยม ตั้งแต่มัธยม1ถึงมัธยม6ให้เรียนแบ่งให้เรียน ทีละ2มิติ2มิติ2มิติ นะ มัธยมก็จะได้5คู่ ไปถึงม.5 ม.6 ก็เรียนรวมเลยม.1 ก็เรียนกามนิยมกับพันธุนิยมม.2 ก็เรียนญาตินิยมสังคมนิยมอะไรเนี่ยไป5คู่ ไป4ไป5คู่รวม10เต็ม เสร็จแล้วม.6 ก็มาเรียนรวม ไปทั้งหมด ที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกม.1 เรียน2ม.2 ก็เรียน4มันก็ต้องทวนอันเก่าม.3 ก็เรียน6ม.4 ก็เรียน8ม.5 ก็เรียน10นะแล้วม.6 ก็ค่อย เรียนรวมหมดนะ